Nate Goyard.
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand. Two hoes, 10 toes, new guap, new bands, new whip, new chips, new kick.
โอเคเนี่ยผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมเติร์ดวันนี้เราอยู่ในเกม Car Parking เช่นเดิมนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา จริงๆคลิปนี้นะผมถ่ายไปหนึ่งรอบแล้วซึ่งผมตั้งใจถ่ายมากเลยนะคือวันนี้ผมเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาเนี่ยผมที่จริงผมถ่ายไว้ตั้งแต่วัน อังคารแล้วนะ ผมอาจจะมีเสียงแบบ <coughs> อย่างนี้นิดนึงนะผมเพราะว่าไม่สบายนะผมผลข้างเคียงที่จริงผมจะถ่ายตั้งแต่วันอังคารแล้วนะผมแต่ เอาจริงผมก็ถ่ายตั้งแต่วันอังคารนั่นแหละแต่ไฟล์มันหายนะผมไฟล์เกมอ่ะไม่ได้ไฟล์เกมดิไฟล์วิดีโอนะผมมันหายผมมาดูอีกทีหายนะผม ซึ่งก็ต้องมานั่งอัดใหม่อีกรอบหนึ่ง เนี่ยครับผม ก็วันนี้ถ้าผมอาจจะพูดแบบแปลกๆอะไรนิดหน่อยนะ โดยเฉพาะในท้ายคลิปนะจริงๆเพราะว่าตอนนี้ยังอาการดีอยู่นิดนึงนะแต่มันก็ปวดหัวตัวร้อนอยู่ แต่ท้ายคลิปนี่แหละนะจะเป็น โอเคนะผมวันนี้ก็ไม่พูดน้ำมันเพลงมากเลยจริงๆก็พูดมากไปเยอะแหละวันนี้ผมจะมาสอน ไม่ได้สอนดิ ประมาณแบบวิธีหาเงินเนี่ยผมแบบรวดเร็วระหว่างคนรวยกับคนจนไม่เอาดีกว่าเอาเป็นสายฟรีกับสายเติมเนี่ยผม โอเค ก็ มันเป็นแบบวิธีหาเงินรวดเร็วเนี่ยผมของแต่ละสายนะผมก็คือสายฟรีกับสายเติม ซึ่ง เวอร์ สองวิธีเนี้ยผมมันจะเป็นการหาเงินแบบรวดเร็วเนี่ยผมแต่จริงๆสายเติมก็น่าจะได้เปรียบมากกว่าเนี่ยผม เพราะว่าน่าจะได้เยอะกว่าแล้วก็รวดเร็วกว่าเนี่ยผม โอเคเนี่ยผมเมื่อไม่เป็นการเสียเวลา ก็คลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์เนี่ยผมก่อนจะไปดูสำหรับคลิปนี้ไปแล้วไม่ใช่อีกแล้ว <laughs> โอเคไปดูกันเลยโอเคนะผมลำดับแรกให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาใน Google Play Store เนี่ยผมพูดไปแล้วให้ทุกคนเนี่ยกดเข้าไปค้นหาแอปและเกมไปแล้วก็พิมพ์ว่าคลิกผู้ช่วยนะผม อันนี้เนี่ยผม ใช่ไหม ดูก่อนอะไรผิด หนึ่งนะมีเหมือนกันมากเลย โอเคน่าจะเป็นอันนี้แหละใช่อันนี้แหละให้ทุกคนเนี่ยกดติดตั้งไปเลยนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์แอปนี้ไว้ใต้ล่างคลิปเนี่ยผมใต้ล่าง description ก็ แล้วใต้ล่างแบบคอมเมนต์ด้วยนะครับผม โอเคอันนี้ก็โหลดแป๊บเดียวนะเพราะว่าพื้นที่มันน้อยนะเสร็จปุ๊บให้ทุกคนเนี่ยกดเปิดไปเลย อ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอเป็นแนวตั้งก่อน อันนี้นะผมให้เป็นทุกคนเนี่ยไปตั้งค่านะผม นี่ให้ทุกคนเนี่ยไปดูตรงที่แอปที่ดาวน์โหลดให้ผมเปิด กดไปเลย แล้วก็เปิดตรงนี้แล้วก็ตกลง โอเค อันนี้ทุกคนก็กด confirm ไปเลยนะ โอเค ตรงนี้ไม่ต้องตั้งค่าอะไร แล้วก็กด start ไปเลย แล้วมันจะให้มาอยู่หน้านี้นะ ให้ทุกคนเนี่ยเปิดตรงนี้นะผมคือเปิด pop up นะ เปิด pop up ของ Auto Click ทุกคนก็เปิดไปเลย แล้วก็กดย้อนกลับมานะ แล้วกด start ไปเลย แล้ว confirm อันนี้ก็กดตั้งค่าเนี่ยผม ตั้งค่าก่อน อันนี้ทุกคนก็ปรับเป็น10ทุกอย่างเลยก็ได้นะ ผมปรับเป็น10ทุกอย่างเลย แล้วก็กด save ไปเลยนะครับผม นะครับผมให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปที่เกม Car Parking เช่นเดิมเลย โอเค มาหน้านี้แหละ เสร็จแล้วนะครับผมให้ทุกคนเนี่ย เดี๋ยวผมเอานี้มาไว้ฝั่งนี้ก่อน แล้วมันเลื่อนไม่ได้อะ โอเค เลื่อนมาไว้ฝั่งขวานะครับผม แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็กดที่เป็นด่านนะครับผมรูปกลวย แล้วก็กดด่านแรกเลยนะ แล้วทุกคนก็กดเริ่มไปเลยนะ แล้วก็บวกตรงเนี้ย กดตรงตัวบวกนะครับผม บวกมา2อันเลยนะครับผม แล้วให้ทุกคนเนี่ยกดตรงพวงมาลัย เอ๊ะ กดตรงเป็นแบบ ถ้าทุกคนเป็นลูกศรหรือแบบว่าใช้หน้าจอเอียงอยู่เนี่ย ให้ทุกคนเนี่ยกดมาเป็นแบบอันตรงกลางก็คือพวงมาลัยนั่นเอง แล้วทุกคนเอาหมายเลขอะไรก็ได้นะผม สักหมายเลขหนึ่งเนี่ย เอาไปวางไว้ตรงกลางเลย กลางพวงมาลัยหรือตรงที่บีบไปนั่นแหละ เอาไปวางเลย แล้วทำให้พวงมาลัยตรงด้วยนะโอเคนะผมเสร็จปุ๊บให้ทุกคนเนี่ยกดเล่นเลยนะ นี่ แล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะผมขับอัตโนมัติ นี่ ทุกคน เนี่ยพอผ่านปุ๊บเนี่ยมันจะกดตรง replay ใหม่เนี่ยผม เปิด Auto Click ใหม่ นี่ อันนี้คือมันจะได้ทีละเท่าไหร่ 1,500 ใช่ปะมาดูก่อน นี่นะผม 1,050 นะครับผม แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอ ออก เดี๋ยวผมไปเอารหัสอีกรหัสหนึ่งไม่ใช่อีกรหัสหนึ่งดิ หมายถึงรหัสแบบที่ไม่มีอีเมลไม่มีรหัสผ่านอะไรเลยเนี่ยผม เดี๋ยวผมให้ดูว่ามันแบบได้1นาทีเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยผม โอเคนะผมก็เข้ามารหัสที่แบบรหัสไกลๆที่ไม่มีอะไรเลยนะผม โอเค ให้ทุกคนเนี่ย เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเลย ไม่ใช่ให้ทุกคน ซื้อเครื่องมาแล้วนี่ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่0บาทนะผมเหรียญทองอยู่0บาททุกอย่างศูนย์ไปหมดเลย เดี๋ยวผมกดเริ่มให้ดู อันนี้คือ อ่ะอันนี้เลือกเป็นพวงมาลัยนะ อันนี้ผมเป็นล่องหนอยู่นะ ถ้าผมปรับเป็นแบบไม่ล่องหนมันจะเป็นอย่างนี้ หนึ่งเอาวางไว้ตรงกลาง โอเค ก็กดแบบล่องหนไปก็ได้นะ เดี๋ยวผม เอาเป็นแบบว่า1นาทีเลยนะผม เดี๋ยวผม แป๊บนึง โอเค ประมาณนี้ก็ได้อะเดี๋ยวผมทิ้งไว้1นาทีเนี่ยผม เดี๋ยว1นาทีแล้วมาเจอกันนะผม วิธีดูว่ากี่ชั่วโมงหรือกี่นาทีแล้วเนี่ย ให้ทุกคนเนี่ยดูตรงที่เป็นแบบกรอบสีขาวข้างบนเนี่ย อ่ะถ้ามันขึ้นว่า1นาทีมันจะขึ้นเลย มันขึ้นว่า1นาทีนั่นแหละ ตอนนี้24วินาทีนะผม25นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดู ตอน1นาทีกันเลย โอเคทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็คือสมมติว่าครบ1นาทีแล้วแล้วกันนะ ตอนนี้มีอยู่59วินะครับผม ก็ผมกดผิดนะ ผมแบบกดหยุดก่อนเวลานะผมก่อน1นาที ถ้าผมกดเริ่มไปใหม่เนี่ย มันจะ reset เวลาใหม่เลยนะผมเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะทำเป็นแบบชนแล้วกัน เดี๋ยวผมไปพาไปดูนะว่าตอนนี้เงินถ้า1นาทีผ่านไปเนี่ยเงินมันได้เท่าไหร่ นี่นะผมเงินได้15,000นะ ซึ่งก็เยอะนะครับผม เอาจริงผมก็มีตารางบอกเวลาให้นะว่า1นาทีได้เท่าไหร่2นาทีได้เท่าไหร่3นาทีได้เท่าไหร่ประมาณเนี้ยแต่ผมขึ้นให้ดูเลยนะผม โอเคเนี่ยก็มันก็ได้ประมาณนี้แหละ2ชั่วโมงก็1ล้านเนี่ย โอเคนะผมสำหรับสายฟรีนะผมก็เท่านี้แหละ Auto Click นะผมเดี๋ยวเราไปดูสายเติมกันเลยนะครับ ก็ดอกเอ้ยทุกคนเอาจริงๆมันมีอยู่วิธีหนึ่งนะผมอีกวิธีหนึ่ง เดี๋ยวผมอีกเข้าอีกรหัสหนึ่งก่อน โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็เข้ามารหัสผมแล้วเดี๋ยวผมขอรถอะไรก็ได้ที่แบบดูจนๆมากัน โอเคนะโอเคประมาณนี้แล้วเข้าแบบออนไลน์นะผมอันนี้คือวิธีหาเงินแบบง่ายๆนะผมแล้วก็ได้เยอะด้วยนะแป๊บเดียวด้วยแล้วก็ได้เยอะนะครับผม โอเคกดสตาร์ทไปก็อันนี้ก็วิธีง่ายๆนะแล้วก็จะไปพึ่งคนด้วยแล้วก็เอาจริงก็ใช้เวลาด้วยนะผม บางทีอาจจะไม่มีคนเลยก็ได้ เอาอันนี้ทุกคนต้องเล่นแบบออนไลน์เท่านั้นนะ โอเคนะ เสร็จปุ๊บนะให้ทุกคนเนี่ยกดข้างบนนะผมที่เป็นรูปพิมพ์นะ กดไปแล้วก็บอกว่า เอากด โอเคเนี่ยผมที่เหลือก็รอเงินเข้า <laughs> รอเงินเข้าบัญชีนะครับผม โอเคระหว่างนี้ก็ขี่รถรอเลย ถือ โอ้โหรถทำไมมันขึ้นยากจัง โอ้ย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  จะมีคนให้ไหมเนี่ย ถ้าไม่มีคนให้ก็แบบว่าเปลี่ยนเซิร์ฟเนี่ยผม เอ้ยอันนี้ผม มา ไม่ใช่คิดว่ามาเซิร์ฟแบบต่างชาติ แต่ไม่มีคนให้เลยอ่ะจะไล่กันจังเลย เอาลืมบอใบไม้ ไม่รู้ว่าจะให้หรือเปล่าเนี่ยผม เมื่อกี้ผมลืมบอใบไม้เลยพิมพ์ ที่จริงมัน น่าจะตันแล้วแหละนะผมข้อความ เฮ้ยนี่แล้วผมคนที่ชื่อว่า <laughs> ผมไม่อยากเอ่ยชื่อเลย <laughs> โอเคเนี่ยผมมาดูว่าจะได้กี่บาท ผมว่าสัก100,000ก็ได้นะ เมื่อผมขอให้มา100,000เนี่ยครับผม ซึ่งก็ โอเค100,000 2 2 3 3 4 5โอเค500,000เนี่ยผมเต็ม500,000แหละ ให้ไปเลย10 ล้านจริงๆก็ไม่ได้หรอก แค่ไหร่นะหนึ่ง โอเคแล้วผมก็มีคนให้แล้ว ผมให้คืนผมเรือ นี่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  โอเคให้หมดแล้วไปแล้วกันไปแล้ว โอเคแล้วผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการแบบ สายเติมกันเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมสายเติมเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาที่ Facebook แล้วก็พิมพ์ ค้นหาในช่องค้นหาว่าแบบ Car Parking เนี่ยผม ที่มันจะเป็นเพจขึ้นมาให้นะ อ่ะแค่พิมพ์คำว่าคามาคามันก็ขึ้นแล้วเนี่ย Car Parking อ่ะทุกคนก็หา อะไรอ่ะ กลุ่มอะไรก็ได้นะผมสำหรับผมมีในใจแล้วตอนนี้นะผมแต่ผม ขอไปตรงนั้นก่อน โอเคนะผมตอนนี้ ผมก็เจอร้านแล้วนะครับผม แต่ผมขอไม่เห็นหน้าไม่เห็นชื่อแล้วผมแต่ผมขอแบบไม่เห็นหน้าไม่เห็นชื่อนะอันนี้ก็คือเงินเนี่ยผม นี่ ทุกคนเนี่ยหาคำว่าเงิน M นะครับผมขายเงิน M ประมาณนี้ มันจะคือ1วอลเนี่ยผมคือ1 บาทเนี่ยได้5 ล้าน M นะแต่นี่เขาเขียนผิดนะผม5วอลได้นี่1วอลอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเขียนผิดนะ ก็ผมจะไปเติมกันเลยนะครับผมโอเค ตอนแรกก็ทักไปหาเขาเลยนะทุกคนครับตอนแรกก็คือตอนนั้นผมลืมถ่ายนะเพราะว่าผมทักไปหาเขาแล้วนะครับผม แต่ผมลืมถ่ายนะโอเคนะ ก็ตอนแรกเนี่ยก็ให้ทักไปหาเขาเนี่ยครับผมนี่ แล้วก็บอกว่าส่วนครับประมาณเนี้ย อันนี้คือผมจะเอา5วอลเท่ากับ 40M นะผมก็คือ40 ล้านเอง เขาก็ตอบมาว่าครับแป๊บนะครับผมก็บอกได้ครับอันนี้คือ เขาจะส่งเป็นแบบหมายเลขบัญชีไม่ใช่หมายเลขบัญชีดิหมายเลข wallet อ่ะก็คือเบอร์โทรศัพท์นั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวผมจะเซ็นเซอร์ไว้นะครับผม ก็ให้ทุกคนเนี่ยผมโอนเงินไปนะครับผม ก็ให้โอนเงินจำนวนเงินที่ทุกคนบอกเอ้ยที่ทุกคนแบบ <coughs> แบบไหนสักครู่ ให้โอนเงินให้ผมตามที่ทุกคนแบบจะซื้อเลยเนี่ยผมก็ แล้วทุกคนก็แจ้งสลิปมาเนี่ยผมบันทึกสลิปแล้วก็แจ้งสลิปแล้วเขาจะให้มาเป็นแบบนี้นะผม ข้างบนนี้คือ ID ของเขาเนี่ยผมแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวรถคันที่ศูนย์มาขายนะผมโอเค รถคันที่ศูนย์ก็จะเป็นคันนี้นะ นี่เนี่ยผมคันที่ศูนย์ก็คือคันนี้นั่นเอง ก็เอามาเลยเนี่ยผม แล้วเมื่อกี้ผมคัดลอก ชื่อของเขาไปแล้วนะไม่ใช่ชื่อดิ ID ทุกคนก็มาวางเนี่ยผมนี่ อ๋อทุกคนผมใส่ผิดแป๊บนึงต้องเอา ถึงไหนนะ ID เขาถึงไหนนะ282ลบตรงนี้ คือมันจะมีเลขห้องด้วยเนี่ยผมไม่เห็นเนี่ย โอเค โอเคนะผมนี่แล้วเขาจะออนแล้วเนี่ยผมก็ใส่ หมายเลขห้องอะไรนะโอเค 1125กดตกลงไปเลย แล้วก็เข้าห้องเหมือนที่ทุกคนเข้าเลยนะผม โอเคนะผมเสร็จแล้วให้ทุกคนเนี่ย ไปที่ ตรงที่ขายรถของ City One เลยนะ รถยังอืด มันอืดอืด โอเคไปเลย บูฟู โอเคไปไปไป เอ้ยดิบ โอ้โห ชนอีก โอเคนะผมให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปตรงเซลล์เลย อ่ะแล้วเมื่อกี้เท่าไหร่นะ ล้านโอเค เดี๋ยวล้านโอเค40 ล้านนะผมก็ไปเลย โอเคนะผมก็ขายแล้วนะผม40 ล้าน มาตบมือไปทีหนึ่ง แล้วเขาทิ้งลิงก์ไอ้นั่นนะผม เขาจะให้แบบอะไรตอบแทนอะไรไหม ให้เพิ่มไหม ขอทิปหน่อยเอ้ยไม่ขอเอาขออะไรเพิ่มหน่อยก็ได้500,000ก็ได้ 100,000ก็ได้โอนมาหน่อยครับ เอ้าออกเลยอ่ะ จริงๆผมเคยมีคนคนหนึ่งเนี่ยผมที่แบบเป็น ผมเคยเจอพ่อค้าคนหนึ่งนะผมใจดีแบบว่าแถมให้100,000 500,000ประมาณนี้แหละนะ ก็ อันนี้ก็คือเขาให้แบบว่าไป บวก1เครดิตซื้อขายก็คือหน้าข้างหลังปกเนี่ยผม เดี๋ยวผมไปบวก1ให้เขาแล้วกัน -1เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ บวก1ไป นี่นะผม เท่านี้นะผมทุกคนก็จะมีเงินแล้วนะ46 ล้านนั่นเองรวมจากของเก่าด้วยนะ แป๊บนึง เฮ้ยมันบั๊กแล้วโอเคหายละ เอาคันนี้ไปปิดคลิปเหมือนเดิมแล้วกัน เข้าอันนี้ดูว่ามันได้นั่นหรือเปล่าเดี๋ยวผมได้ไปปิดข้างในด้วยถ้าเข้าได้โอเคเข้าได้ เพราะฉะนั้นก็ สำหรับคลิปนี้นะผมก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ สำหรับคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้พูดหลายรอบแล้วสำหรับคลิปนี้ ผมไปแล้วบ๊ายบายเฮ้ยอันนี้น่าซื้ออ่ะแต่เงินไม่พอ โอ้ น่าซื้อนะผมก็ ว้าว ไปแล้วนะผมสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่ See you.
Will you remember me? Will you remember? Do you remember me? Will you remember? Do you remember me? Mm-hmm. I think that was it.